สวัสดีครับผม
สวัสดีคุณเจฟนะคะมาเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยก็บอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นตัวแทนของคน
ครับผม
ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่แบบชอบดูแลตัวเองแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการเลือกระบบปรับอากาศด้วย
ครับ ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเรามาทักทายแฟนๆกันหน่อยดีกว่า ทุกคนตอนนี้เอ่อถือกล้องกันแน่นมากนะคะ ไม่มีมือไหนว่างเลยนะคะตอนนี้นะคะ
ครับผมสวัสดีคุณวันเสาร์อืมครับผมนั่นแหละครับ
ชอบมาก ขึ้น high tone
วันนี้มาด้วยจำนวนห้าสิบท่านนะครับผมที่เป็นคุณวันเสาร์
เป็นไง แบบนี้นะ
นะครับผมเท่านี้นะฮะแต่ว่า
คุณ
energy ไม่ drop ใช้ได้
ไม่ดอกนะ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงต่อไปเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับผู้บริหารกันด้วยดังนั้นเดี๋ยวเรามาต้อนรับดีกว่านะคะคุณอำนาจสิงห์จันทร์ค่ะหัวหน้าการตลาดของเราค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาร่วมพูดคุยกันนะคะ สบายๆ เดี๋ยวเข้าสู่ที่นั่งได้เลยนี่ระวังหลับนะคะ นั่งแล้วระวังหลับ
แล้วก็เงียบ
เงือกไปเลยนะคะหงายไปเลยอ่ะ
ครับ
วันนี้ทุกท่านค่ะคุณสาวค่ะอยู่เนาะ
นี่เสียงว่า
หวานปะหวานปะ
ครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้คุณวันเสาร์นะคะ เราจะเป็นกลุ่มเล็กๆเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะคะทุกท่านโอเคไหมคะ Second Voice เสียงสองน่ารักเกินอ่ะทีนี้เชื่อว่าทุกคนเราติดตามมานะคะ
เยี่ยมมาก ครับผม
กับบทบาทที่เป็นแชมป์คนใหม่เนาะของรายการ The Mask Soulmate เป็นยังไงบ้างผลตอบรับ
ครับผม ฮะ
เชื่อว่าคนกรี๊ดกราดเป็นไง
ครับก็จริงๆตอนช่วงที่แบบว่าเริ่มแรกๆก็จะมีความแบบสงสัยว่าเฮ้ยเป็นเป็นเจฟหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลังๆมาก็แบบเหมือนแบบพอเราลองเป็นเสียงเราเขาก็รู้แล้วว่าเออใช่อะไรอย่างเงี้ยผม
อืม
แล้วหลังจากนั้นมาก็เริ่มมีคำถามตามอีเวนท์ที่เราไปนะ
อ่าฮะ
เราก็คิดในใจเอ๊ะถ้าสมมติว่าเราบอกไปก็จะมาหารค่าสัญญากับเราหรือเปล่า
เราก็กลัวสิ่งนี้
นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็แบบเปิดได้แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเป็นโชว์ที่ดีนะเหมือนแบบได้ทำโชว์กับโบกี้แล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าไม่มีรายการเนี้ยคงไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสแบบแบบเอาสิ่งเหล่านี้ออกมาได้เห็นอะไรเงี้ยเออก็ก็สนุกดีในการที่แบบว่าหลอกคนอื่นครับผม
เออ อ่าฮะ อืม จริง จริง เอ๊ะยังไงนะจะดีนะคะเราแต่ว่าเราก็ได้ feedback กลับมาก็คือดีทุกคนก็ตกใจ
ครับ ดีครับ ครับ
เออตื่นเต้นเรื่องนี้แต่ด้วยความที่คุณเจฟเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆค้นหาสิ่งใหม่ๆอยู่แล้วเนาะแล้วบทบาทการเป็น
ฮะ
brand ambassador เออวันนี้นะคะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ เออของผมเนี่ยจริงๆผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากนะเพราะว่าผมเนี่ยผมได้รู้จัก แอล จี มาแล้วก็ที่บ้านใช้ แอล จี อยู่แล้วด้วยแต่ว่าเพิ่งมาได้รู้จักกับเอ่อ
อ่า
แอล จี เป็น Dual Cool ที่เป็น เอ ไอ
อ่าฮะ
แล้วก็แบบที่ที่บ้านผมเนี่ยจะมีคุณแม่คุณแม่คุณแม่ก็จะแบบปิดม่านชอบเปิดแอร์เย็นๆแต่ชอบปิดม่านไม่ให้ลมแอร์โดนตัว
อ่า อ่า
เออแล้วแล้วผมรู้สึกว่ามีอะไรมาตอบโจทย์แม่ผมได้บ้างอะไรเงี้ยแบบว่าไม่มีลมมาพัดเขาแต่ว่ามีความเย็นในห้องอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้จักโอ้โหมันตอบโจทย์มากแล้วแล้วการที่เราได้มาเหมือนเป็น
อ่าฮะ อ่า
brand ambassador แล้วเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ก็รู้สึกว่าเออเอ้ยเจ๋งเว้ยที่เราได้ได้แบบ
อ่าฮะ แม่
present สิ่งนี้อะไรครับผม
แม่กรี๊ดเลยนะ
แม่ก็รู้สึกว่าเออใช้ชีวิตง่ายขึ้นไม่ต้องม่านแล้วต้องรื้อม่านออกแล้วแล้วก็แล้วก็เงียบด้วยอะไรเงี้ยเออ
เออ เออ
ตอบโจทย์ไหม
คิดนานไหมกว่าจะตัดสินใจมาเป็น brand ambassador ให้กับ แอล จี
อ๋อผมว่าไม่เลยผมรู้สึกว่าเป็น เป็นอะไรที่แบบว่าตอบตกลงเลยอะไรเงี้ยตั้งแต่ที่จริงๆผมผม แอล จี อ่ะผมตำนานอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออการที่เราได้มามาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติของเราแล้ว แล้วก็
อืม
อยู่ใน line product ที่เราชอบมากด้วยครับผม
อ่า ปรบมือสิทุกท่านรออะไรนะคะนี่ตอบโจทย์อยู่แล้วนะคะ
คิว
แน่นอนพี่เอคะแล้วทำไมคะถามฝั่งทาง แอล จี บ้างทำไมต้องเป็นคุณเจฟซาเตอร์ในการเป็น brand ambassador นี้
ก็ใช้เวลาคิดไม่นานเหมือนกันนะครับพอดีท่าน เอ็ม ดี ผมมาถาม
ครับผม
เป็นใครดีแล้วโจทย์ที่เขาให้เนี่ยก็คือแบบ
อื ม
ไม่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก
อืม
ซูเปอร์สตาร์ แล้วก็เป็น rising star ด้วย
นี
อ่า
่
ไม่ใช่แค่ดังแล้วนะแต่เขาต้องเป็นคนที่ต้องดังขึ้นไปอีก
โอ้โห อืม
อ่าและต้องเป็นคนรุ่นใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว รอนี่ บินแล้วตอนนี้บินบิน
อันนี้พูดเหมือนอวยแต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดในห้องประชุม
อ๋อ
คุณอยากได้ผมอยากได้ซูเปอร์สตาร์
อ่า
คนที่กำลังจะดังไปอีกและต้องเป็นคนรุ่นใหม่ด้วย
นี่
ผมก็เลยบอกไปคุณเจฟครับ
ปรบมือสิคะทุกท่านรออะไรนะคะ
ขอบคุณครับ
Rising Stars นะคะขนาดนี้มันที่สุดแล้วว่าทุก
ครับผม
definition ที่พูดมาเมื่อกี้นี้ก็คือจบที่คุณเจฟซาเตอร์เลย
ใช่
อยู่ในห้องประชุมเป็นไงคะ
ก็ก็ขอบขอบคุณครับผมแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าเชื่อมั่นในตัวผมด้วยว่าว่าว่าจะมาสามารถแบบ
นี่
represent ในในตัวของแอล
อืม
จี ในตัวแอร์ได้แบบจริง ๆ อะไรเงี้ยครับ
นี่ นี่นะคะ ทีนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าวันนี้นอกจากคุณเจฟจะเป็น brand ambassador แล้วยัง represent ในเรื่องของคนรุ่นใหม่ที่ชอบดูแลตัวเอง คือคุณเจฟเป็นคนดูแลตัวเองมากอยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของการดูแลสุขภาพแอบถามนิดนึงแล้วกัน
ครับ
วิธีการดูแลสุขภาพของตัวเอง อย่างการใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมจริงๆสิ่งที่คือในผมผมนั่งคิดเมื่อวานก็คือแบบตอนนอนเนี่ยเวลาที่เรานอนนะ เราสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงชอบนอนทั้งที่ตอนนอนนะเราไม่รู้สึกตัว
อ่า แต่ชอบนอน
แต่เราชอบนอนอันนี้เป็นคำถามที่ผมนอนคิดดูเอ๊ะทำไมเราชอบนอนวะแต่ตอนนอนเราก็ไม่รู้สึกว่ามันจะรู้สึกดีเพราะเราไม่รู้ไม่รู้สึกตัวเราแค่รู้สึกว่าตอนตื่นมันรู้สึกดีจังเลย
เออกลายเป็นคำถามขึ้นมาเฉย
เออเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าคุณภาพการนอนสำคัญที่ที่สุด
อ่า
เออแม้เราจะไม่รู้สึกตัวว่าเรานอนยังไงแต่ว่าการที่เราแบบว่าบางทีเราตื่นขึ้นมากลางดึกโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยมันมีบางทีมันหนาวไป
จริง อ่า
อุ่นไปร้อนไปหรือว่า
อืม
แบบมันจะมีความอะไรที่ทำให้เราไม่นอนแบบหลับสนิทดีๆอะไรเงี้ยมันก็ตื่นมาก็จะไม่
อ่าฮะ
fresh อะไรเงี้ยผมก็ผมว่านั่นแหละคือการนอนให้เพียงพอ
อือฮึ
จริงๆ product ที่เหมาะกับผมมากเนี่ยนะผมพูดเรื่องการนอนมาประมาณสามสามสิบล้านรอบนะฮะ
อือฮะ
เออแล้วก็รู้สึกว่าการนอนที่ดีคุณภาพที่ดีหรือว่าการอยู่ใน
อือฮะ อืม
อุณหภูมิห้องที่ดีมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราสบายด้วยสบายสบายตัวแล้วก็แบบไม่
อ่า
ไม่รู้สึกว่ามันแบบว่าคืออย่างตัวของ แอล จี เขาจะมีระบบแอร์ใช่ไหมเขาจะปรับตาม
อืม
พฤติกรรมเราอย่างเงี้ยเออเราขี้หนาวขี้ร้อนหรือว่านอนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้ตอนร้อนไปตอนดึกเราเปิดตื่นขึ้นมาปรับแอร์อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ต้องมีการแบบต้องมาแบบปรับอะไรอย่างนั้นอีกอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่า
อืมอืม อ่าฮะ
quality ในการใช้ชีวิต quality ในการพักผ่อนอย่างเงี้ยสำคัญที่สุดในฐานะการที่เราทำงานหนักมาตลอดอะไรเงี้ยผมก็ออกกำลังกายกลับมาก็อยากจะมี
อืม อืม
deep sleep หรือว่าทำงานมันก็ควรจะมี
อืม
deep sleep อะไรเงี้ย
เออฟังแล้วก็กลายเป็นว่าถามตัวเองด้วยเหมือนกันเนาะว่าทุกวันนี้เออแล้วเรานอนทำไมทั้งที่ตอนนอนเราก็ไม่ได้รู้สึกตัวอ๋อ
อ่า
เออก็จริงนะคะแล้วเรานอนกันทำไมเอ่ยคะทุกคนตื่นสิคะ
ครับ
<laughs> ทีนี้เรื่องคุณภาพอันนี้เห็นด้วยกับคุณเจฟมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเรานอนเยอะแค่ไหนนะแต่ถ้าเราตื่นแบบทุกๆสองชั่วโมงหรือว่าการนอนไม่มีคุณภาพก็เป็นอะไรที่การนอนไปก็ไม่มีประโยชน์เนาะดังนั้นสอบถามคุณเอเลยดีกว่าว่าอย่างในเรื่องของการนอนที่มีคุณภาพสิ่งที่มันจะสามารถช่วยได้ก็คือตัวเครื่องปรับอากาศที่จะทำให้คุณสามารถ ทำให้การนอนมีคุณภาพมากขึ้นก็เลยจะถามคุณสมบัติที่โดดเด่นตรงนี้หน่อยอืม
จริงๆแล้วเนี่ยพอมีระบบ เอ ไอ Air เนี่ยกลับบ้านไปปุ๊บเนี่ยสมมติคุณเจฟอาจจะไปทำงานร้องเพลงมาหรือว่าออกกำลังกายไปเรื่อยๆกด
อืม อืม
เอ ไอ Air ปุ๊บเนี่ยมันจะได้ความเย็นมาโดนตัวเราก่อนโดนตัวเราอย่างรวดเร็วเพื่อให้เย็นเลยนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันปรับอุณหภูมิแบบจนรู้ว่าเราเย็นพอแล้ว
อืม อืม ค่ะ
เขาก็จะเปลี่ยน soft air ก็คือแบบแอร์ที่ลมไม่โดนตัว
อ่าฮะ
โดยการที่เราปล่อยอากาศออกจากช่องบนของเครื่องปรับอากาศซึ่งปกติเครื่องปรับอากาศ ยี่ห้อแบบอื่นๆเนี่ยทำไม่ได้
ค่ะ อืม
อันนี้ก็คืออากาศออกมาด้านบนอย่างเดียวใช่ไหมเย็นสบายแต่ปุ๊บบางทีมันเป็นคำถามที่เป็นคำถามคนรุ่นใหม่จริงเนาะโอ้ผมก็ไม่เคยถามตัวเองแล้วนอนทำไม แล้วเวลานอนเนี่ยผมเชื่อว่าก็บางคนก็จะมีปัญหาเช่นก่อนนอนปุ๊บอ่าอยากจะแบบเย็นๆหน่อยก่อนนอนปรับเหลือสักยี่สิบสองยี่สิบสามองศาสมมติปรับยี่สิบสามองศา
จริง อืม อืม
พอนอนได้ไปสักปุ๊บสองชั่วโมงรู้สึกหนาวแล้วเพิ่มไปสัก
อืม
ยี่สิบห้า
ค่ะ
แล้วก็ พฤติกรรมแล้วก็จะปรับไปปรับมาใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น เอ ไอ เขาจะจับแล้ว
อืม
อ่าคนเนี้ยเดี๋ยวปรับนี้นะครั้งต่อไปไม่ต้องปรับเขาปรับให้ เขารู้เลยว่าเมื่อคุณปรับปุ๊บนอนไปกี่ชั่วโมงเวลาเท่าไหร่อากาศจะเป็นเท่าไหร่เพื่อให้คุณสบายที่สุดเราไม่ต้องตื่นกดเอง
อืม
มันจะได้แบบหลับสนิทที่สุดโดยไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพอากาศ
ก็คือเขาเรียนรู้พฤติกรรมเรา
เราเรียนรู้เขาเรียนรู้พฤติกรรมเรา
อื
ของคนคนนั้นห้องนั้นๆเครื่องนั้นเพื่อปรับให้ตรงกับเราที่สุด
ม นี่รู้ใจกว่าคนอีกนะคะเนี่ยแอร์แอร์ยุคสมัย
แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจคุณรู้ใจเจฟนะ
เอาปรบมือสิคะอะไรทุกท่านนะคะ เอารู้ใจเจฟขนาดนี้ เมื่อกี้เนี่ยก็บอกไปแล้วคุณค่าของการนอนเป็นสิ่งสำคัญ แต่ถ้าเราพูดถึงฟีเจอร์คือฟีเจอร์อะไร
อ่าจริงๆฟีเจอร์นั้นฟีเจอร์หนึ่งก็คือเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญมากสำหรับผมเหมือนกันเพราะว่าผมจะเป็นคนที่ชอบเนี่ยแหละแบบเปิดแล้วตอนแรกก็กว่าจะรอให้เย็นมันก็ใช้เวลาประมาณแบบว่าสักพักหนึ่งเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ก็ต้องเป็นคนที่แบบอ่ะรู้สึกว่ามันร้อนไปบ้างเลยเหมือนบางทีอะไรเงี้ยที่เรานอนๆไปแล้วบางทีจะหลับแล้วรู้สึกว่าถ้าอย่างนี้ไม่ไหวแน่เลยตื่นกันดึกก็ต้องลุกขึ้นมาปรับอะไรเงี้ย
อ่า อ่า เออ อืม อืม
แล้วก็เอ่อฟีเจอร์ที่ผมชอบมากๆก็คือนี่แหละก็คือ soft air คือเป็นอย่างที่บอกคือเรื่องคุณแม่ตอนแรกว่าแอร์มันจะไม่โดนตัว
อ่าฮะ
อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากๆที่สุดเลยก็คือเรื่องของการที่มัน
อืม
เงียบ
เงียบอืม
ความเงียบ เพราะว่าผมอาจจะทำเพลง แล้ว
อือฮึ
ทุกครั้งที่ผมจะต้องอัดเพลง ผมต้องปิดแอร์ แล้วการถ้าจะรู้ว่าคือการปิดแอร์เปิดแอร์ปิดแอร์ปิดแอร์เปิดแอร์ไปเรื่อยๆมันจะเปลืองค่าไฟมากๆ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นการที่แบบมีความแบบเงียบ
อืม
ความที่เราเข้าใจแล้วว่าช่วงเวลานี้มันคือแบบตอบโจทย์มากๆครับ
อืมก็คือรู้ใจเลยทีนี้เราพูดถึงเรื่องของความเย็นไปแล้วลมไม่ปะทะตัวเป็นความถูกใจคุณแม่อย่างยิ่งยวดนะคะก็จะมีเรื่องของฝุ่นที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ตรงนี้ช่วงนี้ฝนตกนะคะก็ค่าฝุ่นลดลงไปเยอะมากนะคะแต่ว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนมีช่วงนึงที่เรา suffer กันมากทุกคนคือฝุ่นหนาฝุ่นแรงมากคุณเจมรับมือยังไงตอนนั้นอ่ะ
ผมจำได้ว่าผมก่อนที่จะไปปารีส
อืม
ก็แบบดูค่าฝุ่นที่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดคำว่า Paris แล้วทุกคนดูมีมีมีเป็นเสียงเอ็กโคด้านล่างนิดนึง
ใช่ผมต้องคือไม่ได้เลยจะพูดปารีสไม่ได้ ก่อนที่จะไปปารีสอ่ะ ต้องต้องต้อง
พอพูด Paris เสร็จทุกคนแบบ Paris
ทำไม โอเคครับ กลับมาเรื่องก่อนก่อนก่อนที่จะไปก่อนที่ไป
ไกลกว่านี้
ต่างประเทศนี่เออที่พูดเลย
โอเค เออ
ก็ก็ก็รู้สึกแบบพอมองไปนอกหน้าต่างแล้วผมอยู่คอนโดที่แบบเวลาผมมาทำงานผมจะอยู่ในคอนโดที่แบบมองไปโอ้โหนึกว่าหมอกลงกลับมาจากต่างประเทศรู้สึกโอ้โห
อืม
นี่เราอยู่ในที่ที่แบบนี้จริงๆเหรอเออรู้สึกว่าเฮ้ยมันแล้วเราก็ดูข่าวทุกวันก็จะเห็นคนบอกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะที่แบบว่าฝุ่นมันเยอะขนาดเนี้ย
เออ อืม อืม อ่าฮะ
เพราะว่าเราก็จะได้เห็นเคสหลายคนที่แบบเป็นเรื่องของปอดและอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้น
ใช่
ผมว่า ผมมาใส่แมสแล้วเขาบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้อยู่ในห้องปิดที่มีการกรองอากาศแบบสมบูรณ์แบบนั่นหมายความว่าเราสูบบุหรี่ประมาณแบบห้ามวนหรือห้าซองนั่นแหละต่อวันเลยนะ
หรอ
ใช่ในในห้องที่เราไม่ได้มีการแบบเขาเรียกว่า purify แบบสมบูรณ์แบบนะฮะ
ขนาดว่าอยู่ในห้องปิดแล้วนะ
ใช่ในรถหรือว่าในในไหนก็ตามอะไรเงี้ยถ้าเราไม่มีแบบการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะฟอกอากาศแบบที่ดีจริงๆอะนั่นหมายความว่าเราเหมือนเราเราสูบบุหรี่เยอะอะไรเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นก็อันตรายอันตรายผมก็จะใส่แมสแล้วก็พอถึงถึงบ้านก็จะแบบเปิด
เออ อ่า อืม อืม
Air Purifier
อืม อืมนะคะแต่ก็น่าเป็นห่วงนะเพราะว่าบางทีร้องเพลงงาน outdoor ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะแบบหายใจเข้าก็สูดเต็ม
ครับ ใช่แล้วแล้วบางทีผมจะไปแบบหลายๆจังหวัดอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบเราก็ต้องรักษาเพราะว่าจริงๆฝุ่นมีผลโดยตรงต่อเสียงนะ
ปอดเลย เออ อืม
ก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบคัดจมูกมาก
อืมอืมอืม
เพราะว่าแบบออกไปเล่นบางทีแบบเราเราไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะแบบว่าเปิดเครื่องฟอกในที่ทุกที่อะไรเงี้ย
อ่า เราจะเอาร้อยเครื่องมาตั้ง
มันมันก็จะมันก็จะเป็นไปได้ไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นก็ก็จะมีช่วงที่แบบ
เออ
ช่วงที่คัดจมูกเพราะฝุ่นมันเยอะอะไรเงี้ย
อืม อืมทีนี้ได้ฟังไปแล้วถึงปัญหานี้และฟีเจอร์ที่น่าสนใจพี่เอค่ะเครื่องฟอก
ในตัวเครื่องปรับอากาศเลยนะเอาตัวเจ้า
อืม
LG DUALCOOL AI Air ก่อนเนี่ย
อืม
โดยที่เราไม่ต้องมีเครื่องฟอกเราก็จะมีตัวทั้ง Pre-filter แล้วก็ Pre แล้วก็ filter ที่สามารถกรองฝุ่น PM สองจุดห้า ได้
ในตัว
อ่าในตัว
อ่า
นะครับก็เวลามีฝุ่นเข้ามาเนี่ยมันดักจับได้
ค่ะ
แล้วก็ยังมี ionizer ที่แบบแปดล้านตัวที่ปล่อยออกมาจับฝุ่นกับเชื้อโรคที่จะลอยอยู่ในอากาศได้ด้วยนะถ้าเกิดเราใช้แค่เครื่องปรับอากาศอย่างเดียวแต่ถ้าเราอยากให้มันสมบูรณ์แบบกว่านั้น
อืม ค่ะ
เราก็ใช้เครื่องฟอกอากาศด้วย
อืม
ถ้าเราใช้เครื่องฟอกอากาศด้วยเนี่ย
อืม
อย่างที่คุณเจฟเรียนนะครับ คือจริงๆเรามองไม่เห็นฝุ่นที่มันอยู่ในห้องด้วยตาด้วยซ้ำแต่มันก็มือมีฝุ่นมีเชื้อโรคอยู่ ซึ่งเราเข้าไป ถ้าเราไม่ได้ทำให้อากาศมันสะอาดมันฟอกไปก่อนเนี่ยตัวเราอะครับจมูกกับปอดเราเนี่ยเป็นเครื่องฟอกเลย เราเข้าไปหนึ่งคนก็เครื่องฟอกหนึ่งเครื่อง
อืม อืม
เข้าไปอีกคนก็ครอบครัวเราเพื่อนเราก็ช่วยกันฟอกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีทั้งเครื่องปรับอากาศที่มีระบบฟอกด้วยก็มีเครื่องฟอกอากาศด้วยเนี่ยอากาศในห้องอะครับมันก็จะสะอาดบริสุทธิ์ที่สุดแล้วก็มีแอร์เย็นๆแบบ
อืม
LG DUALCOOL Air ก็คือได้ทั้งเย็นได้ทั้งสะอาดไปด้วยเลย
ช่วย
ไม่ต้องชวนเพื่อนมาเป็นเครื่องฟอกอากาศที่บ้าน
คุณ
เฮ้ยเพื่อนมาชวนเพื่อนกันหน่อย
ช่วยหายใจหน่อย
มาแบบว่า
เข้ามาห้าคนก็ห้าเครื่อง
อ๋อโอเคครับ
ใช่จมูกเราสูดเข้าไปปุ๊บปอกละกอง
แล้วเป็น แอล จี ดีกว่าไม่ต้องแบบชวนเพื่อนมาเป็นเครื่องฟอกอากาศที่บ้านอะไรอย่างนี้
รักเพื่อนช่วยเพื่อนฟอกนะคะ
ครับ
ทีนี้เนื่องจาก ที วี ซี วันนี้ทุกคนได้ชมครั้งแรกเป็นไหมคะเมื่อกี้ที่เราเห็นไป
ครับครับใช่ครับ
เห็นแบบตั้งไมค์ขึ้นมานะคะเราก็ต้องมีอะไรแน่
ครับ
แต่เห็นโฆษณาชอบแบบรู้สึกคอนเซ็ปต์เป็นไงบ้างตอนวันที่ไปถ่ายรู้สึกไงบ้าง
ผมรู้สึกชอบเป็นเป็นโอ้โห ที วี ซี ที่ชอบมากๆเลยได้นอนแบบยาว บางทีแบบ walk walk walking อยู่แบบเอ้าไปแล้ว
เออ หลับแล้ว
หลับสบายเย็นก็เปิดแอร์ไปด้วยแล้วก็จะเปิดแอร์ไปด้วยก็จะแบบว่าเออเราก็เหมือนเราเราก็ได้โอ้โหมันก็เย็นดีจังเลยอะไรเงี้ยเออก็ก็ผมชอบครับผมแล้วก็ผมชอบคอนเซ็ปต์ที่มีความแบบเขาเรียกอะไรนะอ่ามีความเป็นตัวเจฟในในการที่แบบเราทำงานแล้วกลับมาเราก็ต้องการความพักผ่อนในเต็มที่อะไรเงี้ย
อ่า อืม อือหือ อื มใช้คำว่าสามารถที่จะเป็นตัวเองได้เต็มที่นะคะกับการถ่ายในครั้งนี้นั่นก็คือการหลับไปเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราทิ้งท้ายทิ้งทวนหน่อยดีกว่า ตอนนี้ทุกคนได้ฟังฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรเยอะแล้ว แต่ว่าเผื่อว่าบางท่านที่ตอนนี้ได้ฟังอยู่แล้วก็อยากจะมองหาทั้งในเรื่องของฝุ่นด้วยแล้วก็ความเย็นด้วยหลายๆอย่างมีอะไรจะแนะนำเขาบ้าง
ผมว่าเนี่ยแหละเราบางทีเราไม่ได้เราไม่รู้ว่าเฮ้ยแบบวันเนี้ยมีเทคโนโลยีที่แบบเจ๋งแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยเออแล้วผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เพิ่งรู้นะเพิ่งรู้ว่ามีแบบเทคโนโลยีที่แบบโอเคเราบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยจะมีใครมานั่งวิเคราะห์เราแล้วก็ปรับแอร์ตามเราอะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าเออตอบโจทย์ในในไลฟ์สไตล์แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการที่แบบพักผ่อนแหละเพราะอยากถ้าสมมติทุกคนแบบรู้สึกว่าเฮ้ย
อืมอืม อืม จริง อืม อืม
มันมันไม่ deep sleep หรืออะไรเงี้ยก็ก็ลองลองดูว่าว่าไลฟ์สไตล์แบบไหนหรือว่าว่าอะไรที่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องฝุ่นอันนี้สำคัญจริงไม่ว่าจะช่วงที่
อืม อืม อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า หนักๆหรือว่าช่วงที่มันแบบอาจจะไม่เบาบางไปแล้วแต่จริงๆในห้องเราก็ยังมีฝุ่นเหล่านี้อยู่เสมออะไรเงี้ยผมก็อ่าลองดูในสิ่งที่แบบเหมาะทุกคนครับ
อืม อืมได้เลย
ฝาก แอล จี ไปด้วยครับ
พี่เอค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่เอฝากทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
ก่อนทิ้งท้ายขอขอตอบคำถามที่แบบถามน้องเจฟเมื่อกี้ได้ไหม
อ่า อ่า
ว่าแบบที่ไปถ่ายทำรู้สึกยังไง
อ่าฮะอ่าฮะ
ปกติผมก็ไม่ไปออกกองกับน้องเขานะแต่พอรู้ว่าเป็นคุณเจฟเนี่ยขอขอติดน้องเขาไปด้วยในกองเพราะฉะนั้นคุณเจฟก็จะเจอผมพาลูกไปสองคนด้วย
อ๋อเนี่ยไปด้วยค่ะ
ใช่ครับผม
เนาะไปไปแอบดูในเงามืดไม่ได้แสดงตัวอะไรแค่แบบอยากเห็น แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ประทับใจในการทำงานนะ
รอ
เออเพราะว่า แอล จี เราเป็นคนเรื่องเยอะจริงๆเราเรื่องเยอะด้วยถ่ายตั้งแต่เช้ายันมืดเลย แล้วมันมีซีนที่แบบจริงๆที่น้องเขาพูดว่านอนสบายนะแต่ก่อนนอนเขาต้องโดดลง
อืม
ผมไปยืนดูพาลูกลูกชายลูกสาวไปยืนดูแบบ
อืม
เขากระโดดแบบทุ่มเทมากทั้งนั้นที่ทีมงานบอกต้อง
อืม
save ตัวนะระวังเจ็บนะ
อ่าฮะ
ผมก็ยืนดูแบบนี่แต่แบบคุณเจฟคือเต็มที่อ่ะเพื่อให้มันออกมาดีที่สุดโดยที่เราไม่ได้ร้องขอ
เออ อืม
แล้วเขาก็ไม่รู้เราเป็นใครด้วยแค่แต่แอบยืนดูเฉยๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจมากว่าแบบที่ทำงานให้เราแบบทุ่มเทอ่ะเพื่อให้แบบผลงานมันออกมาดีที่สุดแล้วก็ทำให้ทุกท่านได้เห็น
อืม อืม
ที วี ซี ดีๆแบบนี้ก็ขอเสียงตบมือคุณเจฟด้วยนะ
อ่าตบมือค่ะท่านผู้บริหารประทับใจมากนะคะ
อันนี้ไม่ได้อยู่ในบทนะแต่แบบอยากพูดงานเพราะว่าประทับใจส่วนตัวจริงๆตอนที่ไปดู
เออ นี่แค่ปีแรกนะเนี่ยคุณเจ ไม่แน่เนี่ยปีถัดไปเหมือนจะมีทรงเลยอ่ะ
ดีครับ
เกินเกิดไว้
ดีครับดีครับ
ยินดีครับ
โอเค
เกิด
ปูปูไว้ให้ละเรียบร้อย
ครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะ
อ่ะพี่เอทิ้งท้ายค่ะ
ครับก็ นะครับอย่างที่ผมใช้เวลาตั้งครึ่งชั่วโมงพูดนะเป็น present ที่ยาวที่สุดในชีวิตเลยว่า feature เราดียังไงแล้วก็มี brand ambassador ท่านใหม่มานะคุณเจมาช่วยโปรโมทด้วยเนี่ยก็หน้าร้อนนี้
ใช่
summer นี้ที่จะมาถึงนะครับ LG DUALCOOL AI Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจคุณรู้ใจเจฟเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเครื่องปรับอากาศในหน้าร้อนนี้เช่นแน่นอนนะครับฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เย้ขอเสียงปรบมือค่ะให้กับคุณเจฟซาเตอร์นะคะแล้วก็คุณเออำนาจศรีอาจารย์นะคะหัวหน้าฝ่ายการตลาดของเรานะคะแต่ว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เพราะ